สวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัส วันพฤหัสตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับพศหกเจ็ดนะครับก็มาประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น Hino Perfia นะครับเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้า นะครับเป็นเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้าไดวูนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยสภาพรถก็คือพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับกระบะ แม่ลูกเป็นกระบะดำนะครับ เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับไปวิ่งงานยุคนี้สมัยนี้นะครับเพราะรถพ่วงนี้น้ำหนักเบานะครับใส่ของได้สามสิบกว่าตันเลยนะครับสำหรับพ่วงนี้ เหมาะสำหรับจะไปบรรทุก อ้อยหรือบรรทุกพืชผลเพื่อการเกษตร ชนิดต่างๆนะครับอเนกประสงค์ได้เลยนะครับเป็นกระบะดำแม่ลูกนะครับ ตัวแม่ก็กระบะยาวกันอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ ตัวลูกก็ยาวกันอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับสภาพโดยรวมพร้อมใช้นะครับเอกสารพร้อมโอนคัสซีสวยเครื่องดีนะครับ เครื่องนี้คือฟันธงเลยนะครับเครื่องดีสองเพลานะครับ เข้าไรอ้อยได้ขึ้นเขาได้นะครับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้น้ำหนักเบานะครับตัวนี้น้ำหนักใส่ของได้เยอะเลยนะครับ ตัวลูกเป็นสองคานก็จริงนะครับแต่เป็นดัมคล่อมนะครับดัมเกษตร ไม่ใช่ดัมเทิร์นนะครับเพราะฉะนั้นไปบรรทุกอ้อยได้เลยนะครับดัมไม่สูงนะครับ บรรทุกอ้อยก็น่าจะเข้าทางเลยนะครับ กระบะใหญ่กระบะกว้างนะครับใส่ของได้เยอะนะครับ น้ำหนักหลังถนนก็ใส่ของได้ประมาณสามสิบสองตันกว่าๆนะครับได้แน่นอนนะครับเพราะรถเบานะครับ เป็นสองเพลานะครับเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับสภาพพร้อมใช้ราคาประกาศขายกันก็คือไม่แพงนะครับ หกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับแม่ลูกนะครับสภาพพร้อมใช้ยางก็ยังใช้งานได้อีกหลายวันอยู่นะครับ ยังได้งานยังยังวิ่งได้อีกนานนะครับสภาพยางนะครับ อันนี้ก็เป็นพอดีในคลิปนี้ก็มีรถอยู่สองรายการนะครับก็ พอเดินผ่านมาก็เลยโฉบโฉบถ่ายให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับเผื่อท่านหนึ่งท่านใดต้องการเป็นรถหัวคัสซีก็มีนะครับ Isuzu เอฟ วาย เอช นะครับ สามร้อยหกสิบแรงม้ารถห้างนะครับราคาประกาศขายกันอยู่หัวคัสซี หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับ สภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ คุณลูกค้าจะไปต่อเป็นเทรลเลอร์หรือจะไปต่อดัมนะครับก็มีอู่ในเครือแนะนำได้นะครับหรือคุณลูกค้าจะไปต่อตามอู่ต่างๆนะครับ หรือจะไปใช้งานชนิดต่างๆนะครับก็สนใจก็ทักทาย add ไลน์เข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ ก็โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอนะครับหรือจะซื้อเป็นแบบถังน้ำแม่ลูกราคาหนึ่งล้านหกแสนนะครับตัวนี้ เป็นตัว เอฟ วาย เอช นะครับก็ได้ไปแม่ลูกเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหัวคัสซีนะครับ หัวคัสซีตัวนี้ก็ ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับรถปีไม่เก่านะครับ ภาพสวยๆสนใจก็ add ไลน์เข้ามาขอรูปภาพขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามอยู่ทางช่อง YouTube หรือ Facebook นะครับ หรือทางช่องทางของ TikTok ก็มีอยู่นะครับ สนใจก็มาชมรถกันนะครับ ราคาถูกๆแบบนี้หายากอยู่นะครับ พร้อมใช้นะครับ เครื่องยนต์ฟันธงเลยนะครับ เครื่องดี ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับท่านจะได้รถของดีราคาถูกไปใช้นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทแม่ลูกเลยนะครับ เป็นกระบะดำนะครับ หลายๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามไว้ที่ต้องการรถราคาประมาณนี้นะครับ การันตีว่าไม่ผิดหวังนะครับ ได้แม่ลูกไปเลยนะครับ พร้อมใช้กระบะดำด้วยนะครับ ดำทั้งแม่ลูกเลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าจะไปวิ่งงานหลังถนนวิ่งรับจ้างหรือวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้อยู่ได้เนื้อเฉพาะเนื้อนะครับ ได้อยู่ประมาณ สามสิบสอง ตันกว่าเลยนะครับ รถเบานะครับ อาจจะไปบรรทุกอ้อยก็ดีนะครับ หรือจะไปบรรทุก สินค้าชนิดต่างๆนะครับ ก็คือได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้ ฝาท้ายก็เป็นแบบบรรพับนะครับ เปิดได้นะครับ ไปใส่อ้อยได้เลยนะครับ ตัวแม่ยาวกันอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบตัวลูกยาวหกเมตรห้าสิบนะครับ พื้นกระบะก็สวยๆอยู่นะครับ ไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะครับคัสซีสวยเครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ นี่เลยครับดำแม่ลูกเลยนะครับ ดำนี่คือสวยมากๆเลยนะครับ รถไม่มีสนิมนะครับคัสซีไม่มีขาดสวยๆเลยนะครับทั้งแม่ลูก คัสซีคือฟันธงเลยนะครับคัสซีสวยทั้งแม่และลูกเลยนะครับ สภาพยางก็ยังวิ่งงานกันได้อีกยาวๆอยู่นะครับ ภายในหัวเก๋งก็ครบๆนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้าจะได้ไปแบบรถพร้อมใช้เลยนะครับนี่เลยครับ ที่ผู้ถ่ายได้ส่องให้ชมนี้ก็คือว่าให้ได้ชมกันว่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างอะไรประมาณนี้นะครับทุกอย่างเซตมาลงตัวหมดนะครับ นะครับถ้าเกิดว่ารอบไม่รอบไม่ได้ช่วงล่างรับกันไม่ได้นะครับก็จะมีมีร่องรอยของการเปลี่ยนน็อตเราคล่างบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ แต่นี่เราตั้งแต่เขาประกอบใช้งานมาตั้งแต่ครั้งแรกก็รู้สึกว่าน็อตเราคล่างไม่เคยถอดเลย ไม่เคยได้น็อตแสดงว่าน็อตไม่เคยขาดทุกอย่างได้รอบหมดนะครับเครื่องเพราะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะหยุดประชาสัมพันธ์ให้คุณลูกค้าได้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องเพราะมากเลยนะครับ นี่ขนาดลมปั๊มกำลังปั๊มลมอยู่นะครับปั๊มลมยังไม่เต็มนะครับถ้าปั๊มลมเต็มนะครับจะเงียบกว่านี้นะครับเสียงเพราะมากๆนะครับ เป็นไงครับได้ฟังเครื่องยนต์แล้วก็โอเคอยู่นะครับเครื่องเพราะนะครับเครื่องดังดีนะครับขนาดลมเพิ่งจะติดเครื่องมาเมื่อกี้เองครับลมยังไม่เต็มยังไม่ถึงเก้าปอนด์นะครับก็ยังมีเสียงปั๊มลมทำงานอยู่ก็จะดังตักตักตักหน่อยนะครับก็จะ ได้ยินเสียงปั๊มลมชัดเจนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดลมเต็มปุ๊บคือเครื่องยนต์จะเงียบมากเลยนะครับ ภายในหัวเก๋งครบๆนะครับแอร์เย็นนะครับ คัสซีสวยยางก็ยังวิ่งงานกันได้อีก อีกนานนะครับ รถยังไม่ทันได้ล้างนะครับเดี๋ยวถ้าล้างแล้วคือสวยเลยนะ นี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นบูชดัมอ่าบูชขาตั๊กแตน แกนสลักดัมอะไรทุกอย่างครับคือดัมสวยนะครับ ทั้งแม่ลูกเลยนะครับคือรถเขาซ่อมถึงจริงนะครับ รถรุ่นจะไม่ใหม่จนเกินไปก็จริงนะครับคือซ่อมถึงนะครับไม่มี อ่าตรงจุดไหนที่มองดูว่าเป็นชำรุดทรุดโทรมมากเลยนะครับนี่นะครับกระบะพื้นสวยๆนะครับนี่ แข็งแรงนะครับได้มาตรฐานเลยนะครับเนี่ยตัวนี้บรรทุกอ้อยได้เยอะนะครับแม่ลูกเลยนะครับ เป็นกระบะแบบเดียวกันอย่างนี้นะครับไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ พื้นสวยนะครับตัวแม่นี้ที่กำลังส่องอยู่นี่ยาวเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ นี่เลยครับเป็นแบบบรรพับของสมิธนะครับแบบหนาๆตัวใหญ่ๆนะครับ เปิดท้ายก็ใส่อ้อยได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเดือนเป็น สามเหลี่ยมสลักสามเหลี่ยม อะไรจะไม่อะไรนะครับยังแน่นปึงปังหมดเลยนะครับไม่มีหลวมไม่มีงอกแงก ช่วงล่างเต็มเต็มเบรกเต็มหมดเลยนะครับตัวลูกแปดล้อโอเคเลยนะครับนี่นะครับเป็นดัมคล่อมนะครับ ดัมเตี้ยเพราะฉะนั้นสองคานก็จริงนะครับคุณลูกค้าไปบรรทุกอ้อยได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวโค่นกลัวล้มนะครับเพราะว่าเป็นดัมคล่อมดัมเตี้ยนะครับนี่นะครับเป็นดัมเกษตรแต่เป็นดัมคล่อมคัสซีนะครับจะไม่สูง สองเพลาก็จริงนะครับคุณลูกค้าไปไปบรรทุกอ้อยได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาวิธียัดสามคานแล้วครับแค่สองคานนี้ก็อยู่แล้วครับ ก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับชาวไร่อ้อยนะครับใช้ได้เลยนะครับ เพราะเป็นดำดำเตี้ยนะครับดำ ยกขึ้นไปแล้วคือไม่เตี้ยนะครับแต่ว่าคือว่าดำไม่มีคัสซีเทียม เป็นดำเกษตรเขาเรียกกันว่าดำเกษตรมันก็จะเตี้ยแล้วก็คือตัวไอ้ กระบะก็จะลงมาปล่อยดำลงมาก็จะไปคล่อมกับคัสซีเขาเรียกว่าดำคล่อมนะครับ สองเพลาก็จริงนะครับบรรทุกอ้อยได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวโค่นนะครับเพราะว่าไม่ไม่สูงนะครับ เป็นดำเตี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลักขาตั๊กแตนคัสซีช่วงล่างเบรกเต็มแหนบเนิบดูสวยนะครับช่วงล่างก็รับน้ำหนักได้โอเคอยู่นะครับ แหนบก็ยังสวยๆอยู่ทุกตับเลยนะครับ คุณลูกค้ารับไปก็ไปวิ่งงานได้เลยนะครับนี่เลยครับ เบรกเต็มหมดทุกล้อเลยนะครับ เบรกยังเปี้ยป้าหมดเลยนะครับใช้ได้หมดปกติเลยนะครับคือรถเขาดูแลซ่อมถึงนะครับ กระบะก็สวยนะครับไม่มีสนิมนะครับ จะไปบรรทุกอ้อยบรรทุกมันบรรทุกพืชผลเพื่อการเกษตรอะไรยังไงก็แล้วแต่ไปวิ่งไม้วิ่ง ได้ทุกอย่างนะครับตัวนี้ ช่วงล่างก็สวยๆอยู่นะครับไม่มีรอยน็อตเราข้างขาดมีรอยบ่งรอยเปลี่ยนน็อตอะไรกันให้วุ่นวายไปหมดอย่างนั้นไม่มีครับ รู้สึกว่าเครื่องกับช่วงล่างนี่คือแมทแมทกันได้โอเคอยู่นะครับ ไม่กินช่วงล่างไม่กินน็อตเราข้างไม่ อะไรทุกอย่างโอเคหมดนะครับพร้อมใช้เลยนะครับ ก็มาส่องให้เห็นกันในสภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยวถ้าล้างแล้วก็จะชมกันไม่ออกนะครับว่าคือทำอะไรไปบ้างนะครับ ตอนนี้คุณลูกค้าได้เห็นของเดิมๆนะครับ เดี๋ยวสักประเดี๋ยวว่าจะเข้าไปล้างอัดฉีดทำความสะอาดแล้วก็น่าจะสวยเลยนะครับ ท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้ไปนะครับแม่ลูกดำเกษตรราคา หกแสนเก้าหมื่น บาท ท่านใดนะครับจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ได้รับรถพ่วงราคาถูกนี้ไปนะครับ ก็ ภาวนาให้เป็นทุกๆท่านที่กำลัง รอคอยและกดติดตามกันอยู่ตลอดที่เฝ้ารอรถราคาพ่วงแม่ลูกไม่ถึงล้านให้ได้เป็นเจ้าของ ได้เอาไปใช้งานกันนะครับก็ ก็จะแสดงความดีใจ ให้ด้วยนะครับที่ท่านนั้นที่กดติดตามไว้เฝ้ารอ รถราคาประมาณนี้นะครับ ก็เดินทางมาเลยนะครับพี่น้องที่อยู่ญาติพี่น้องหรือว่าจะเป็นเพื่อนสมาชิกที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับไม่เหนื่อยฟรีแน่นอนนะครับถ้าท่าน ถ้าท่านต้องการใช้รถประมาณนี้นะครับไม่ผิดหวังนะครับ การันตีกันได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเหนื่อยนะครับมาได้เลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ขับดีนะครับเกียร์เอ่ยพวงมาลัย power เอ่ยเบรกคิฟฟี่ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับกระจกยังเป็นไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่มือหมุนนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับระบบเบรกโอเคอยู่นะครับ เบรกเป็นกิฟฟี่นะครับก็เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับทุกอย่างก็โอเคลงตัวหมดนะครับ สองเพลานะครับเข้าไร่ได้เลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับสนใจ อยากจะได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับ หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับค่อนข้างจะเชื่อใจนะครับก็ โทรทักทายมาได้นะครับจะให้จัดส่งถึงหัวบันไดบ้านก็ได้นะครับราคานี้ราคาไม่แพงนะครับ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แต่ค่าขนส่งคุณลูกค้าต้องเป็นคนจ่ายนะครับ แต่ผมมีทีมงานรถรับจ้างจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ สนใจก็โทรทักทาย add ไลน์เข้ามานะครับ จัดส่งให้ถึงหัวบันไดบ้านได้เลยนะครับทุกจังหวัดทุกภาคนะครับ ราคาเท่านี้เองนะครับ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าเกิด ท่านค่อนข้างมั่นใจนะครับก็ไม่ต้องวิ่งมาก็ได้นะครับ อยากจะชมตรงจุดไหน พิเศษพิเศษนะครับก็จะไปส่องให้ดูนะครับส่องให้ชม ก็สามารถจบกันกลางอากาศได้เลยนะครับมีรถรับจ้างนะครับจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาเบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์หรือเบอร์ที่โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอนี้ก็โทรได้ตลอดเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกันทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับชิ้นงานที่ส่องๆอยู่นี่ในมุมกว้างๆนะครับทุก รายการนะครับที่เข้าอยู่ในมุมกล้องนี้นะครับขายทุกรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำถังน้ำมันปาล์มนะครับถัง ที่ติดรถถังที่อยู่บนรถนะครับก็สามารถแยกชิ้นส่วนถอดขายให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับตรงจุดนี้นะครับ แต่พวกนี้ราคาไม่แพงนะครับคุณลูกค้า ราคาแม่ลูก หกแสนเก้าหมื่น บาทนี่เหมือน เหมือนซื้อแม่แล้วแถมลูกไปให้หนึ่งตัวเลยนะครับ ท่านใดเนาะจะเป็นผู้โชคดีนะครับก็โทรเข้ามานะครับ รถสวยนะครับ ท่านไม่ต้องไปซื้อล้านกว่าบาทนะครับถ้าจะไปวิ่งอ้อยนะครับพวกนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ร้าน ถ้าท่านไม่รังเกียจว่ารถจะไม่ค่อยเท่หน่อยนะครับ ก็ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับเผื่อท่านจะประหยัดนะครับ เผื่อท่านจะไปประหยัดนะครับก็ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ไม่ไม่เท่ไม่ไม่ไม่หล่อไม่สวยจนเกินไปแต่ก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับเพราะรุ่นก็ยังได้อยู่หลังถนนยังได้อยู่นะครับตัวนี้ ก็ยังมีเพื่อนๆอยู่เยอะบนหลังถนนนะครับสำหรับเปอร์เฟียนะครับ อ่าตัวนี้ก็มาส่องให้ชมกันเป็นหัวคัสซี Isuzu เอฟ วาย เอช นะครับสามร้อยหกสิบแรงม้าหัวคัสซีราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับอันนี้เป็นหัวคัสซีนะครับ ถ้าเทียบกับรถพ่วงแม่ลูกมาตะกี้ก็รู้สึกว่าจะไกลกันมากเลยนะครับ เนื่องจากตัวนี้ก็เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ก็เป็นหัวคัสซีด้วยนะครับ ก็ ก็คนละสายงานกันนะครับบางท่านก็จะหาประมาณนี้ บางท่านก็จะหาประมาณโน้นนะครับก็มีหลายช่องทางให้เลือกนะครับ เพราะแต่ละท่านก็สายงานก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็วิ่งอ้อยบรรทุกอ้อยทุกไม้ บางท่านก็วิ่ง พืชผลเพื่อการเกษตรอะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับคันหัวคัสซีนี้นะครับ อเนกประสงค์นะครับลูกค้าจะซื้อไปต่อดัมก็มีอู่แนะนำให้ได้นะครับหรือจะทำเทรลเลอร์ก็มีอู่แนะนำให้นะครับ กลับมาที่ฮีโน่เพอร์เฟียตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เน้นๆกันมาเลยนะครับ ราคาแม่ลูก หกแสนเก้าหมื่น บาท สภาพโดยรวมพร้อมใช้ประชาสัมพันธ์มานานพอสมควร สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีและขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ